แย่เลยตัดพี่โอมมีแล้วพี่ขอตะแก้วดิ
มีเท่านี้มีเท่านี้เรียกอะไร
เออเอามาก่อน476ใกล้จบแล้วล่ะ เมื่อไหร่จะจบวะ
โดนปล้นหมดแล้วหน้าโรงพยาบาล
โอเค
เอามึงกินเองก่อนเนี่ย
กินเองดิ
ทำไมมีแต่คนจ้องจะเหลืองกับลุงกูอย่างเดียวเลยวะ
เลววะ หลานเวนอ่ะเออลุงหิวผมก็หิวเหมือนกัน
ตอนนี้เราเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่ง อ่ะกูก็บอกมันนี่ไง ไม่ก็มันก็ต้องแบ่งสาวๆให้คนอื่นบ้างอะดิ
ไม่ใช่ว่าผมมีสาวที่ไหนผมไม่มี
แล้วจุกเสียงไม่หล่อตรงไหนครับลุง
ทุกตรงเลยไอ้เหี้ยเหม็นเนี่ย
คนอื่นเขาก็มีแฟนกันหมดแล้วนะข้างหลังอ่ะ เขาจะไม่มีสาวได้ไง
แต่มึงไม่เอาเองไอ้เหี้ย
โอ้ เราจะมาเอา
เอ้ามาคุยเรื่องนี้ทำไมเนี่ย
ก็คือเราเนี่ยไง
เออ
เนี่ยเรียกไหมครับสรุปเอา5แก๊งไหม
เออคณะลูกขุนน่ะ
ขนาดนั้นหรอครับ
ไม่มาเอามันเพิ่มความ
มันต้องถึงยี่ดิเออเพื่อความแฟร์
ครับ
เขาไม่มีรู้เรื่องมาเลยเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าพร้อมกันเลย
167เอาไหมผมเห็นด้วยกะคือคุณตัดสินใจไม่ได้อ่ะคุณคิดว่าแบบว่าอ่ะผมก็คิดว่าคุณเอียงนะ ถ้าเอาคณะลูกขุนมา5คนเนี่ยจบเลยตัดสินคือยังไงก็จบเลยคุณจะเลือกใครมาก็ได้อ่ะ
แล้ว
ประชาชนในตำรวจไหมตำรวจหนึ่ง
ผมเรียกจักรพรรดิได้ไหม
ประชาชนหนึ่งแก๊งสอง
เอาเป็นหมอหมดเลยได้ไหมครับ
หมอหมดเลยเหรอ
โหไม่มันก็ต้องมีประชาชนด้วยดิ
ประชาชนหนึ่งได้ไหม
เออประชาชนหนึ่ง
ประชาชน
ตำรวจหนึ่ง หมอหนึ่งแก๊งหนึ่งอย่างเงี้ยหมอสองก็ได้
เขามีสิทธิ์เอียงอยู่แล้วครับ
มันหวั่นมันหวั่นมันหวั่น
งั้นตำรวจไหมตำรวจไหม
ตำรวจโห
ตำรวจสอง
ตำรวจเอียงครับ
โอ้โห โอ้โห
ตำรวจเอียงผมบอกเลย
โอ้โหดูดิ
ตำรวจมันเล่นผมสุดจัดอ่ะ มันบัฟผมด้วย
งั้นเดี๋ยวผมไปเรียกหมอให้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวลุงไปรับเราไปรับหมอกัน
อันนี้คือผมถามความคิดซาเวตหน่อยครับ ผมไม่รู้หรอกว่าฝั่งนั้นนะตอนนั้นนะคือซาเวตได้อุ้ม อะไรใครไปบ้างอ่ะ จากหลักฐานที่หมอปรับคือมันมีสองเคสใช่ไหมครับเคส
ใช่ครับ
พี่เปากับ เคสครูพิงค์
ใช่ครับ ก็คือตรงนั้น
พี่ไปนะตีพี่ไปนะ
ตรงนั้นเลยครับ
ใช่ครับถ้าเคสเต๋อเป็นเคสที่
ควาย
เลิกจากกันนะ
เหี้ยด่าสักทีดีมั้ง
จากกรณีที่หมอไม่เห็นหรือไม่อะไรอันเนี้ยผมว่ายังไงหมอก็ต้องรับผิดชอบอะ ผมอยากคุยกับหมอเหมือนกันว่าถ้าเต๋อโดนอุ้มจากเขตโรงพยาบาลจริงๆแล้วไม่ได้ปรับเนี่ยหมอจะทำยังไงอ่ะ ใช่เพราะว่ากลางตั้งแต่แรก
ไอ้เหี้ยกู
ผมวิ่งไปบอกหมอเลยตั้งแต่แรกว่า
รู้สึกว่ากูมาติวข้อสอบบ้านเพื่อนเลยว่ะ
หมอ ถ้าโดน
แม่งเหมือนมาติวเรื่องแบบ
ในเขตโรงพยาบาลอะไรหมอ
ฮาคิอะว่าสอบ midterm แม่งจะ
ถ่ายรูปไว้แล้วปรับได้ปกติเลยนะครับ ผมวิ่งไปบอกหมอประมาณ 7-8 คนได้อะ
ฮาคิเนี่ย จะมีขนาดความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่
เลยไม่มีเวลาดูใครตั้งแต่ตอนแรกเลย
ไอ้เหี้ยกูให้อารมณ์นั้นเลยนะเว้ยคือแบบ จะหลับแล้วเนี่ยศาสตร์ ไอ้เหี้ยเหมือนมาสอบเหมือนมาติวกันก่อนสอบ midterm หรือ final อะ อะไรก็ไม่รู้อะ หาขี้หาเคอะอะไรวะ อยู่กับสาว ไม่เอาลุงเขายังอยู่ผมไปไม่ได้ ผมโทรหาเลยดีกว่า นางแบบทำอะไรอยู่วะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ไปดิไปดิมึงไปดิครับ
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่สนใจเลย
กำลังจะไปกับขนุน
อ๋อก็คืออยู่กับเพื่อน
ไม่ก็ว่างเมื่อกี้ก็ว่างเมื่อกี้อยู่หลัดกลาง
ก็ส่งข้อความหาตลอดเพราะว่าคิดถึงเนี่ยไม่ตอบข้อความก็เลยโทรหาเลยเนี่ย
ไหม <laughs> เพิ่งตอบเมื่อกี้ปะ
อ่ะแล้วสรุปเรียกว่าอะไร
เรียกอะไรครับ
เรียก
หมายถึงอะไรหลังตี 3อะเหรอ
เรียกกันยังไง
เรียกอะไรที่รักกันนะ
<laughs> นี่อันอะไรมาโทนนี้ไงมันมาโทนนี้เหรอเสียงอะฮะคุณเพชร
อ่ะ อ่ะ
มาโทนนี้เหรอจำไม่ได้เลย มันว่า
ปกติโทรไหนโทรไหนไหนไหนลองเรียกดิ
อ่ะ ที่รัก นี่เซิร์กนี่เซิร์กเรียกอย่างนี้ที่รัก อ่ะแล้วของคุณอ่ะ
ที่รักไง
<laughs> ที่รักไงที่รักไงฟอร์มเยอะจังอ่ะฟอร์มช่างอ่ะเราอ่ะฟอร์มช่างเหรออะไรเอาใหม่ดีๆเรียกยังไง
เอาฟอร์มอะไรมีหลักฐานเนาะมีหลักฐานไหมล่ะ
อ่ะ มีใน TikTok เอายังไงเรียกยังไงเรียกยังไงเอาพูดก่อนเรียกยังไงครับที่รักเรียกยังไงที่รักเรียกยังไงเรียกที่รักเรียกยังไงเอาไหนพูดดิ ฮัลโหล โอ้ฟอร์มเงียบใส่อีกแล้ว โคตรเหลือนอะ โอ้ย อันนึงนะ โอ้โคตรเหลือนเลยเงียบใส่ผมเฉย พักติวข้อสอบ midterm แป๊บนึงนะไม่ไหวแล้วตรงนู้นหัวระบม หัวระบมมาก โหเธอหวานเจี๊ยบ โอเค กูว่ากูมีประเด็นกับป้าคนนี้ละ ว่ามันกูไม่ไหวละ เฮ้ย มันหัวร้อนแล้วตอนนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่รับโทรศัพท์ในเมืองวะ สงสัยอยากคุยข้างนอก
นี่มายืนเรียงกันเลยมายืนเรียง
เดี๋ยวนายกให้ใบกูสัตว์ชิแชทนี่ก็สรรหานะ ชิบหาย
มายืนนะมายืนนะ โอเคยืนนะ